คัดสรรวัตถุดิบทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมฟังเรื่องราวดีๆ เพื่อการเติบโตที่ทรงคุณค่า และการพัฒนาเพื่อสังคมไทยกับรายการ ChulaKa-se ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนสิน ชุตินธรานนท์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประภัสสร จันทร์สถิตย์พร
ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ChulaKa-se รายการที่คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นจากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสิร์ฟเป็นอาหารสมองแก่ท่านผู้ฟังในยามเย็นสบายๆในวันอาทิตย์ทางสถานีวิทยุจุฬาและสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหารครับ สำหรับในวันนี้ผมได้คัดสรรวัตถุดิบทางวัฒนธรรมจากทางภาคเหนือมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความลี้ลับหรือที่เราเรียกกันว่าผีโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาวัฒนกูล จากศูนย์ไทยศึกษาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ครับสวัสดีอาจารย์กัญญาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าการศึกษาเรื่องผีในสังคมไทยเนี่ยครับก็จะเกี่ยวข้องกับการศึกษาที่เราเรียกกันว่าคติชนวิทยานะครับก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยกรุณาแนะนำว่าคติชนวิทยาเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรครับแล้วก็มีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรมของเราอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยอะนะคะ ก็คือว่าคติชนวิทยาเนี่ยก็คือศาสตร์ที่ศึกษาคติชนค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากนิยามที่กำปั้นทุบดินแบบเนี้ยเราก็ต้องนิยามต่อไปใช่ไหมคะว่าแล้วคติชนมันเป็นข้อมูลทางวัฒนธรรมในลักษณะไหนนะคะ กัญญาก็จะขออธิบายให้ในเบื้องต้นอย่างคร่าวๆนะคะว่า คติชนเนี่ยก็คือสิ่งสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมหรือการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่มีลักษณะเฉพาะสำคัญอยู่3ประการนะคะประการที่1ก็คือสิ่งที่เป็นคติชนเนี่ยก็มักจะมีลักษณะของความเป็นประเพณีค่ะความเป็นประเพณีในที่นี้ก็คือกระบวนการมีกระบวนการสืบทอดกันมานะคะสืบทอดส่งต่อกันมาจากรุ่นต่อรุ่นในสังคมหนึ่งๆนะคะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่เพิ่งผลิตขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะส่วนลักษณะสำคัญประการที่2นะคะก็คือ จะต้องเป็นการแสดงออกหรือว่าสิ่งสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ชนกลุ่มหนึ่งร่วมกันสร้างขึ้นแล้วก็ใช้ร่วมกันนะคะรวมทั้งสิ่งที่เป็นข้อมูลคติชนเนี่ยก็มักจะมีการปรับเปลี่ยนโดยชนกลุ่มผู้สร้างและผู้ใช้คติชนเนี่ยให้มีความสอดคล้องกับบริบทแล้วก็เงื่อนไขของชุมชนที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอนะคะคือข้อมูลคติชนเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ไปตามความเหมาะสมของแต่ละบริบทของแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็ลักษณะสำคัญข้อที่3ก็คือ ข้อมูลคติชนเนี่ยมักจะมีลักษณะของความเป็นมุขปาฐะนะคะซึ่งหมายถึงเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาในวัฒนธรรมบอกเล่าแบบปากต่อปากนะคะ แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีการบันทึกข้อมูลคติชนเป็นลายลักษณ์หรือว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลคติชนใน รูปแบบของสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะแต่ว่าลักษณะของความเป็นมุขปาฐะของข้อมูลคติชนเนี่ยก็จะยังทำให้คติชนเป็นข้อมูลทางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากข้อมูลทางวัฒนธรรมประเภทอื่นๆอยู่ดีนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคติชนเนี่ยเราจะไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าใครเป็นผู้ริเริ่มหรือว่าคิดค้นคติชนหนึ่งๆขึ้นมาเป็นคนแรกใช่ไหมคะอย่างที่กัญญาบอกไปแล้วว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นสิ่งที่คนในชุมชนหรือว่าคนในกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะสืบทอดแล้วก็ถือปฏิบัติร่วมกันมาอย่างแพร่หลายนะคะหรือว่าลักษณะที่ คติชนหนึ่งๆเนี่ยก็จะไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะคะแต่ว่ามีเวอร์ชั่นที่หลากหลายสามารถปรับเปลี่ยนไปตามพื้นที่แล้วก็บริบทความต้องการที่แตกต่างกันได้ค่ะและถ้าจะพูดถึงคติชนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อการทำความเข้าใจสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ก็กัญญาก็จะขอสรุปให้ฟังง่ายๆว่าถ้าหากเราอยากรู้ว่ามันมีวิธีคิดมีระบบคุณค่าหรือมีโลกทัศน์แบบไหนนะคะที่คงอยู่เสมอไม่ว่าชุมชนคงอยู่เสมอไม่ว่าชุมชนหนึ่งๆนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเนี่ย การที่เราไปศึกษาข้อมูลคติชนเนี่ยเราก็จะสามารถตอบคำถามนี้ได้นะคะหรือถ้าหากเราอยากรู้ว่าพลวัตทางสังคมส่งผลให้ระเบียบแบบแผนวิถีปฏิบัติบางอย่างที่สังคมยึดถือร่วมกันมาอย่างยาวนานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเราก็สามารถสังเกตสิ่งนี้ได้จากการพิจารณาความเปลี่ยนแปลงของคติชนด้วยเช่นกันนะคะหรือถ้าหากเราอยากจะดู ความเป็นสากล ร่วมกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนหนึ่งเราก็อาจจะเลือกคติชนหนึ่งของชุมชนนั้นไปปรึกษาเปรียบเทียบกับคติชนชนิดเดียวกัน ในท้องถิ่นอื่นๆก็ได้ค่ะเราก็จะได้เห็นทั้งความเป็นสากลในวิธีคิดแล้วก็เห็นทั้งอัตลักษณ์เฉพาะทางวัฒนธรรมของคติชนในชุมชนนั้นๆค่ะ
ครับอาจารย์น่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับคำว่าคติชนเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้ช่วยให้ฉายให้เห็นภาพว่าคติชนเนี่ยมีลักษณะเฉพาะอย่างไรนะครับสะท้อนความเป็นชุมชนหนึ่งๆอย่างไรสะท้อนสิ่งที่ผลิตและถ่ายทอดแบบมุขปาฐะหรือปากต่อปากในชุมชนอย่างไรนะครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตชวนอาจารย์ไปท่องเที่ยวที่ภาคเหนือครับเพราะว่าทราบว่าอาจารย์ได้ทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับคติชนที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับซึ่งก็ทราบกันดีว่าที่บ่อเกลือเนี่ยมีเรื่องเล่ามีเรื่องผีมีเรื่องของที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอยู่ พอสมควรทีเดียวนะครับก็เลยอยากจะขอให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังว่าการศึกษาเรื่องเล่าหรือความเชื่อพื้นบ้านอย่างเช่นเรื่องของผีบ่อเกลือที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเนี่ยครับอาจารย์ครับมันมีลักษณะมีคุณค่าทางวิชาการหรือมีคุณค่าต่อสังคมอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะสำหรับกัญญาเลยนะคะ การลงไปศึกษา ความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาย้อนคิดเลยแหละว่าทำไมเรื่องเล่าพื้นบ้านแล้วก็ความเชื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยจึงยังคงได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะและมันเป็นคำตอบง่ายๆที่เรามักจะใช้กันเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่าว่ามันเป็นแค่ความเชื่องมงายของชาวบ้านมันก็เลยได้รับการสืบทอดมาค่ะซึ่ง ถ้าเราหยุดอยู่ที่คำอธิบายง่ายๆสูตรสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมคะแน่นอนว่าเราก็ต้องไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างหลังที่มันเป็นคุณค่าทางวิชาการของงานวิจัยหัวข้อแบบนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดในพิธีกรรมแล้วก็ข้อห้ามเกี่ยวกับอารักษ์บ่อเกลือต่อไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า อารักษ์บ่อเกลือเนี่ยเป็นผีที่มีหน้าที่ทางสังคมหลายอย่างมากนะคะยกตัวอย่างเช่นหน้าที่ในการคอยกำกับดูแลให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างเท่าเทียมนะคะหรือว่าการป้องกันไม่ให้มีการใช้เกลือนะคะหรือการตักน้ำเกลือเนี่ยนอกฤดูกาลหรือการใช้บริโภคอย่างล้นเกินนะคะหรือ รวมทั้งเป็นการ ป้องกันไม่ให้ชุมชนหรือว่าครัวเรือนใดครัวเรือนหนึ่งเนี่ย หากำไรจากน้ำเกลือหรือว่าบ่อเกลือเพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ได้คืนอะไรกลับมาให้กับส่วนกลางหรือว่าชุมชนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราปรับกระบวนทัศน์ใหม่ว่าความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยไม่ใช่แค่ความเชื่องมงายของชาวบ้านที่ล้าหลังแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสถาบันแล้วก็เป็นวิธีการในการจัดการทรัพยากร ของชุมชนที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้เนี่ย เราก็จะรู้เลยแหละว่า หัวข้อแบบนี้ที่ไปดูว่า อารักษ์บ่อเกลือเนี่ยมีความหมายทางวัฒนธรรมแล้วก็มีบทบาททางสังคม ในชุมชนที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างไรเนี่ยแน่นอนว่าหัวข้ออย่างนี้ก็จะต้องมีคุณค่าต่อแวดวงคติชนวิทยามนุษยวิทยาแล้วก็สังคมวิทยาค่ะ
ครับอาจารย์น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าปกติเวลาที่เราพูดถึงผีเนี่ยเราจะเห็นภาพถึงความน่ากลัวอย่างเดียวใช่ไหมครับพอพูดถึงผีโอ๊ยบางคนขนลุกซู่ขึ้นมาเลยแต่ว่าในที่นี้เนี่ยอาจารย์พูดถึงผีในฐานะที่เป็นอารักษ์ด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆก็เลยอยากเรียนถามอาจารย์ต่อว่าอาจารย์ครับจากที่อาจารย์ไปลงพื้นที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยครับเรื่องผีบ่อเกลือหรืออารักษ์บ่อเกลือที่อาจารย์เรียกนะครับถูก
ค่ะ
เล่าถ่ายทอดแพร่หลายอยู่ในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ก็การถ่ายทอดเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารักษ์ที่บ่อเกลือเนี่ยค่ะก็จะถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมนะคะแต่ว่า พิธีกรรมที่สำคัญเกี่ยวกับบ่อเกลือเนี่ยก็จะมีอยู่3พิธีกรรมด้วยกันนะคะพิธีกรรมที่1ก็คือ พิธีเลี้ยงแก้มบ่อนะคะก็คือจะเป็นพิธี บวงสรวงอารักษ์บ่อเกลือซึ่ง ไม่ใช่แค่อารักษ์บ่อเกลือเท่านั้นแต่ว่ายังบวงสรวงเจ้าทั้งหมด12พระองค์นะคะซึ่งเป็นเจ้าที่มีหน้าที่รักษาพื้นที่ต่างๆนะคะทั้งในชุมชนแล้วก็รอบๆชุมชนด้วยนะคะแล้วก็พิธีเลี้ยงแก้มบ่อเนี่ยก็จะกระทำกันปฏิบัติกันนะคะในแรม9ค่ำนะคะแรม9ค่ำจนถึงแรม12ค่ำของเดือน5ค่ะตามปฏิทินล้านนาก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนพิธีกรรมที่2ก็จะเป็นพิธีกรรมที่เรียกว่าพิธีขอสายน้ำเกลือนะคะซึ่งจะเป็นการ ขอต่อนะคะเชื่อกันว่าเวลาตักน้ำเกลือไปมากๆเนี่ยสายน้ำเกลือก็จะเหมือนกับว่าหมดไปก็ต้องไปขอบวงสรวงกับเจ้าเพื่อขอต่อสายน้ำเกลือนะคะแล้วก็พิธีกรรมที่3ก็คือพิธีกรรมขึ้นซ่าขึ้นหมี่ค่ะเป็นพิธีกรรมขออนุญาตเปิดบ่อเกลือเพื่อทำการต้มเกลือเพราะว่าการต้มเกลือเนี่ยจะไม่สามารถกระทำได้ตลอดทั้งปีจะต้องมีช่วงเวลานะคะ สิ่งที่เรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้านะคะหรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแล้วอารักษ์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดในบริบทของพิธีกรรมนะคะแต่ว่า จริงๆแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าเนื่องจากเวลาที่ชุมชนไปเรียนรู้นะคะความเชื่อเหล่านี้ในพิธีกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนรู้ ผ่านการทำกิจกรรมถูกไหมคะ
ครับ
ดังนั้นเรื่องเล่าแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะมีการลดทอนหรือว่าหลุดหายไปมากนะคะอย่างเช่นเวลาที่ไปสอบถามเรื่องรายชื่อของเจ้าทั้ง12พระองค์เนี่ยก็จะเริ่มมีการพูดไม่ตรงกันละนะคะ หรือว่าเมื่อไปสอบถามเกี่ยวกับหน้าที่ของคนในซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่ช่วยเหลือแม่ร่างในการประกอบพิธีกรรมทั้ง16คนเนี่ยก็จะมีประสบปัญหาว่าคนในชุมชนก็จะเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วว่าคนหน้าที่คนใน แต่ละตำแหน่งเนี่ยคือเรียกว่าอะไรหรือว่าทำหน้าที่อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้กัญญาว่า ก็ค่อนข้างน่ากังวลนะคะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ความเชื่อต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่มีการจดบันทึกก็น่าจะ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเลือนหายไปนะคะแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยไม่ได้มีที่บ้านบ่อหลวง ที่จังหวัดน่านเพียงอย่างเดียวนะคะในชุมชนที่มีการ ที่มีบ่อเกลือโบราณแล้วก็ยังมีการผลิตเกลือสิงเทาแบบดั้งเดิมอยู่อะค่ะก็จะมี ความเชื่อเกี่ยวกับอารักษ์บ่อเกลือนะคะยกตัวอย่างเช่นที่บ้านขาวัวค่ะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็มีความเชื่อเกี่ยวกับแม่เพียบ่อเกลือนะคะซึ่งแม่เพียบ่อเกลือเนี่ยก็คือเป็นอารักษ์บ่อเกลือคล้ายๆกับอารักษ์ที่บ้านบ่อหลวงจังหวัดน่านเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เชื่อว่าถ้าทำการต้มเกลือโดยที่ ไม่บอกกล่าวประกอบพิธีกรรมบอกแม่เพียก่อนเนี่ยเกลือก็จะไม่เป็นเมล็ดนะคะหรือว่าที่บ้านบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะที่ยังมี บ่อเกลือโบราณแล้วก็มีการผลิตเกลือสินเธาว์อยู่เนี่ยก็จะต้องมีการบวงสรวงเจ้าปู่นะคะเพื่อทำการเปิดหรือปิดบ่อเกลือเหมือนกับที่บ้านบ่อหลวงจังหวัดน่านเหมือนกันค่ะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดได้ว่า ในชุมชนทั้งภาคอีสานและภาคเหนือนะคะที่ยังมีบ่อเกลือโบราณแล้วก็ยังมีการผลิตเกลือสินเธาว์แบบดั้งเดิมอยู่เนี่ยเราก็มักจะพบความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยควบคู่ไปด้วยค่ะ
อาจารย์ครับน่าสนใจมากว่าจริงๆเรื่องของอารักษ์บ่อเกลือหรือผีบ่อเกลือเนี่ยครับเป็นวัฒนธรรมร่วมในพื้นที่ที่มีการผลิตเกลือสินเธาว์ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารักษ์บ่อเกลือที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่าถ้ามันจะสูญหายไปโดยที่ไม่มีการบันทึกเก็บเอาไว้เลยนะครับอาจารย์ครับอย่างไรก็ดีครับในพื้นที่บ่อเกลือตรงนี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์มองว่าเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับผีบ่อเกลือหรืออารักษ์บ่อเกลือตรงนี้ครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชนในบริเวณพื้นที่นั้นอย่างไรหรือลักษณะค่านิยมความเชื่อของชุมชนในพื้นที่นั้นอย่างไรโดยขออนุญาตต่อไปถึงในมิติต่อไปว่าเมื่อมันเป็นที่รับรู้ร่วมกันแล้วอย่างเงี้ยครับมันมีการสืบต่อถ่ายทอดเล่าขานกันในชุมชนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างวิธีคิดที่เห็นชัดเจนมากเลยนะคะที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยที่จังหวัดน่านเนี่ยมันก็คือวิธีคิดในการจัดการทรัพยากรนะคะ
ครับ
คือเวลาที่ ชุมชนมีทรัพยากรที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือว่ามีแล้วก็มีความจำเป็นต่อการดำรงอยู่ของคนด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าคนเนี่ยต้องบริโภคเกลือใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะต้องมีวิธีการจัดการหรือว่าสถาบันบางอย่างใช่ไหมคะที่มาป้องกันการบริโภคหรือการใช้ทรัพยากรนั้นเนี่ยอย่างไม่พอดีหรือว่าอย่างล้นเกินนะคะ แล้วก็จะต้องมีระบบหรือว่าสถาบันบางอย่างเนี่ยที่คอยกำกับให้การบริโภคและการใช้เกลือเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องตามจารีตแบบแผนนะคะ พูดง่ายๆว่าเกลือเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถจะใช้หรือว่าจะสามารถขุดขึ้น สามารถตักน้ำเกลือขึ้นมาต้มเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเราใช่ไหมคะมันจะต้องมีระเบียบ
ครับ
แบบแผนในการควบคุมบางอย่างนะคะอย่างที่บ้านบ่อหลวงเนี่ย เขาก็จะมีการกำหนดการเปิดปิดบ่อเกลือเป็นเวลานะคะก็จะมีการเปิดบ่อปิดบ่อเกลือนะคะในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็จะมาเปิดบ่อเกลือเพื่อทำการต้มน้ำเกลืออีกทีเนี่ยในช่วงออกพรรษานะคะแล้วก็อย่างที่ ได้กล่าวไปแล้วใน ข้างต้นนะคะที่ว่าเวลาที่จะเปิดบ่อเกลือหรือทำการต้มน้ำเกลือในครั้งแรกของฤดูกาลเนี่ยก็ต้องมาทำพิธีขึ้นซ่าขึ้นหมี่คือบอกกล่าวบวงสรวงกับอารักษ์เจ้าที่เป็นอารักษ์เพื่อขออนุญาตซะก่อนนะคะมันไม่ใช่ว่า กัญญาอยากจะแบบว่าต้มเกลือหรืออยากจะเปิดบ่อเกลือเมื่อไหร่ก็ทำได้ตามใจใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็เป็นการบริโภคทรัพยากรแบบที่ไม่มีแบบแผนใช่ไหมคะไม่มีขีดจำกัดค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยที่บ้านบ่อหลวงเนี่ยก็ยังมีข้อห้ามเกี่ยวกับการ
ครับ
ป้องกันการยักย้ายถ่ายเทน้ำเกลือออกไปนอกชุมชนด้วยนะคะ อย่างที่บ้านบ่อหลวงเนี่ย จะมีข้อห้ามเลยว่าไม่ให้มีการนำน้ำเกลือออกไปนอกชุมชนและคนในชุมชนเนี่ยสามารถต้มเกลือตั้งกระทะต้มเกลือแล้วมาตักน้ำเกลือไปต้มเกลือได้แต่ว่าคนนอกชุมชนทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนที่ไปสัมภาษณ์ผู้บอกข้อมูลในชุมชนเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่าที่ว่า มีรถ ขนน้ำของชลประทานที่มาทำงานในหมู่บ้านนะคะ แอบด้วยความอยากรู้อยากเห็นหรืออย่างไรไม่ทราบนะคะแอบเอาน้ำเกลือขนน้ำเกลือออกไปจากหมู่บ้านนะคะแล้วขนไปได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยปรากฏว่า รถเนี่ยพลิกคว่ำแล้วก็มีคนตายด้วยนะคะก็ยิ่งตอกย้ำให้ชาวบ้านเนี่ยแบบรักษานะคะข้อห้ามนี้อย่างเคร่งครัดนะคะหรือว่า รายละเอียดที่น่าสนใจอย่างมากอีกประการหนึ่งนะคะก็คือว่าในพิธีเลี้ยงแก้มบ่อเนี่ยค่ะที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะกระทำตอนแรม9ค่ำจนถึงแรม12ค่ำของเดือน5ใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในพิธีเลี้ยงแก้มบ่อเนี่ยคือเยอะมากนะคะเพราะว่าในบางปีเนี่ยจะต้องมีการล้มควายเพื่อมาเป็น เครื่อง เซ่นไหว้ให้กับเจ้านะคะแล้วควายตัวนึงเนี่ยสมัยนี้ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมคะอย่างน้อยก็ต้องมีแบบ
ครับ
3-4 หมื่นใช่ไหมคะแต่ว่าชุมชนเนี่ยก็จะมีการจัดสรรความรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในพิธีแก้มบ่อเนี่ย ให้ได้สัดส่วนตามกับรายได้จากการต้มเกลือของแต่ละบ้านนะคะโดยที่จะมีการระบุไว้เลยว่าถ้าบ้านไหนมีเตาต้มเกลือ1เตาก็จะต้องช่วยสมทบทุนในค่าใช้จ่ายในพิธีเลี้ยงแก้มบ่อเนี่ยค่ะอย่างน้อยประมาณ 1,000 ละประมาณเตาละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะคะคือถ้ามี2เตาก็เป็น
ครับ
2,000 หรือ 3,000 บาทมากขึ้นไปตามสัดส่วนนะคะอันนี้เราก็จะเห็นวิธีการที่ว่าวิธีการป้องกันใช่ไหมคะว่าถ้าหากคุณได้รายได้จากการค้าเกลือมีเตาต้มเกลือมีกระทะต้มเกลือจำนวนมาก หน้าที่ในการ หน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบที่จะต้องมีในเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในพิธีเลี้ยงแก้มเนี่ยมันก็ต้องสูงขึ้นไปตามสัดส่วนรายได้ที่ได้จากการต้มเกลือนะคะอันนี้มันก็เป็นการป้องกันไม่ให้
อืม
คนในชุมชนเนี่ยใช้เกลือหรือว่าหากำไรจากเกลือโดยที่ไม่ได้ให้อะไรตอบแทนกลับมากับสู่ชุมชนเลยแบบนี้ค่ะเราก็เห็นว่าจะเป็นการ จัดการทรัพยากรที่เน้น การเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันของคนในชุมชนแล้วก็เน้นการ ให้คนในชุมชนเนี่ย ให้สิ่งบางอย่างตอบแทนกลับมาสู่ส่วนกลางใช่ไหมคะหลังจากที่ได้ใช้ทรัพยากรส่วนกลางไปในการ หาสร้างกำไรหรือว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองแล้วนะคะค่ะ
ครับอาจารย์ครับน่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับทีนี้อาจารย์บอกว่าเรื่องของผีบ่อเกลือหรืออารักษ์บ่อเกลือเนี่ยครับมันเป็นเรื่องเล่าในชุมชนใช่ไหมครับทีนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยได้อธิบายขยายความเพิ่มเติมว่าในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยครับเขามีวิธีการถ่ายทอดเรื่องเล่านี้เนี่ยสืบทอดเล่าขานกันในชุมชนจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
จากการไปสังเกตแต่ว่า ยังไปลงพื้นที่ไม่พอนะคะยังจะต้องไปลงพื้นที่ให้มากขึ้นอีกโดยส่วนตัวคิดว่าการถ่ายทอดเนี่ยเกิดขึ้นในบริบทของพิธีกรรมและการถ่ายทอดนี้เนี่ย ก็อาจจะเกิดขึ้นในบริบทของข้อห้ามนะคะเนื่องจากว่าในพิธีกรรมเราก็จะได้เห็นบทบาทของเจ้าใช่ไหมคะที่ลงมาประทับทรงแล้วก็ที่ลงมาให้คำปรึกษา กับชาวบ้านนะคะ ในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกลือนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่หรือว่าความกังวลในชีวิตประจำวันนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี ข้อห้ามเกี่ยวกับ การใช้เกลือการบริโภคเกลือการเข้าถึงเกลือด้วยนะคะ อย่างเช่น การห้ามผู้หญิงขึ้นไปเหยียบปากบ่อเกลืออย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะหรือว่าการที่ห้ามถ้าหากว่าบ้านไหนมีการต้มเกลือในเวลากลางคืนและจะต้องมีการไปเฝ้าถูกไหมคะห้ามให้ผู้หญิงผู้ชายที่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ครอบครัวเดียวกันเนี่ยไปเฝ้าเกลือด้วยกันไปเฝ้ากระทะต้มเกลือด้วยกันในตอนกลางคืน2
อืม ครับ
ต่อ 2แบบนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คิดว่าเรื่องเล่าเนี่ยน่าจะถูกถ่ายทอดมาผ่าน ข้อห้ามเหล่านั้นนะคะที่อธิบายว่าเนี่ยห้ามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ห้ามประพฤติกับเกลืออย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ามีคำอธิบายหรือว่ามีเรื่องเล่าบางอย่างที่อยู่ข้างหลังค่ะ
ครับอาจารย์ครับน่าสนใจมากๆเลยครับทีนี้ผมอยากช่วยให้อาจารย์ช่วย อธิบายให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งครับว่าในมิติของคติชนวิทยาเนี่ยครับ กระบวนการที่อาจารย์ ไปศึกษาเรื่อง ผีบ่อเกลือตรงเนี้ยครับอาจารย์มีกระบวนการมีวิธีการในการศึกษาในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
เอ่อ วิธีการก็ น่าจะคล้ายๆกับการทำวิจัยภาคสนาม ในศาสตร์อื่นๆไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือก็จะต้องแบบทำการทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนเนี่ยอ่านข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูลเกี่ยวกับประชากรข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบโครงสร้างเรื่องชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ เมื่อได้ข้อมูลเบื้องต้นพอสมควรแล้วเนี่ยก็ต้องไปสังเกตแล้วก็สัมภาษณ์นะคะสังเกตวิถีชีวิตไปดูโรงต้มเกลือไปฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยค่ะจากคนในชุมชนนะคะแต่ว่า แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีวิทยาทั่วๆไปนะคะที่นักวิชาการที่ทำวิจัยที่จะต้องเก็บข้อมูลภาคสนามเนี่ย คิดว่าทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่า ถ้า แต่ว่าสาระสำคัญเลยเนี่ยก็คือกัญญาคิดว่ามันเป็นการตั้งคำถามนำมันเป็นการตั้งคำถามนำเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยคือเราลงไปพื้นที่แล้วก็เราอยากจะรู้ว่า อารักษ์บ่อเกลือเนี่ยมีความหมาย ทางวัฒนธรรมแล้วก็บทบาททางสังคมอย่างไรต่อชุมชนใช่ไหมคะก็คือการตั้งคำถามวิจัยโดยการคิดว่าความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่มากไปกว่าความเชื่อเหนือธรรมชาติหรือความ ล้าหลังของชาวบ้านแน่ๆมันจะต้องมีอะไรมากไปกว่านั้นใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเนี่ยมันคงไม่ถูกสืบทอดส่งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะการที่มันถูกสืบทอดส่งต่อกันมาเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่บอกเราได้ว่าความเชื่อนี้เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบางอื่นและมันมีความหมายและความสำคัญอย่างอื่นต่อชุมชนมากไปกว่าการเป็นแค่ความเชื่อนะคะก็เริ่มจากคำถามนำตรงนี้นี่แหละค่ะแล้วก็ค่อยนำไปสู่การ
ครับ
เก็บข้อมูลการพูดคุยกับคนในชุมชนแล้วก็ ทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องตามมาค่ะ
ครับอาจารย์น่าสนใจอย่างมากๆเลยครับอาจารย์ครับทีนี้ เนื่องจากเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยครับอาจารย์ครับอยากชวนอาจารย์มองในคำถามประเด็น
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ว่าหลังจากที่อาจารย์ศึกษาผีบ่อเกลือในอำเภอบ่อเกลือที่จังหวัดน่านของไทยเนี่ยครับอาจารย์มองว่าเรื่องนี้ครับมันมีความคล้ายหรือมันสะท้อนให้เห็นถึงความสอดคล้องอะไรกับเรื่องเล่าเรื่องผีต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้างไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยกัญญาคิดว่ามันสะท้อนวิธีการคิดที่ค่อนข้างเป็นสากลแล้วก็พบได้ ในวัฒนธรรม ต่างๆทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่เอเชียเท่านั้นนะคะ คือสำหรับกัญญาเนี่ย ความเชื่อเรื่องอารักษ์บ่อเกลือเนี่ย มันสะท้อนวิธีคิดที่ว่าอาหารหลักหรือว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องบริโภคเพื่อความอยู่รอดเนี่ย มีสถานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติอย่างเคารพแล้วก็ปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นนะคะอย่างสำนึกบุญคุณแล้วในหลายๆวัฒนธรรมเลยเนี่ยจะมีนิทานตำนานคติชนที่กล่าวถึง อาหารหลัก หรือว่าส่วนประกอบในอาหารที่มนุษย์จำเป็นต้องบริโภคเนี่ยแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็จะมีพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนของอาหารเหล่านี้เต็มไปหมดใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวหน่อยค่ะก็จะเป็นความเชื่อเรื่องแม่โพสพของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใช่ไหมคะก็จะมี
ครับ
ค่ะก็จะมีความเชื่อแบบนี้ เกี่ยวกับแม่ข้าวเนี่ยนะคะนับถือบูชาข้าวร่วมกันนะคะหรือว่า ในอินเดียนแดงนะคะอย่างเช่นอินเดียนแดงเผ่าซิมเชียนหรือว่า คลิงกฤตนะคะที่ Pacific Northwest Coast ของที่อเมริกาเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่อง Salmon Woman นะคะก็คือเป็น
อืมครับ
ค่ะเป็นแซลมอนนี่แหละที่แบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อุทิศตนมาเป็นอาหารให้กับมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า ในวัฒนธรรมโรมันก็จะมีเทพีเซเรสใช่ไหมคะที่เป็น
ครับ
เทพีที่เป็นตัวแทนของพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆใช่ไหมคะอารักษ์บ่อเกลือเนี่ยกัญญาว่าก็เป็นวิธีคิดแบบเดียวกันเลย
ครับ
คือเป็นการเป็นวิธีคิดของคนในสังคมดั้งเดิมที่ว่าอาหารหรือว่าทรัพยากรที่เราจำเป็นต้องบริโภคเพื่อความอยู่รอดของเราเนี่ยเราจะใช้กันอย่างไม่มีแบบแผนใช้กันอย่างไม่เคารพใช้กันบริโภคอย่างล้นเกินเนี่ยไม่ได้มันต้องมีจารีตมันต้องมี ระเบียบแบบแผนบางอย่างกำกับพฤติกรรมการบริโภคของเราให้มันมีความสมดุลแล้วก็เป็นไปอย่างเคารพต่อทรัพยากรธรรมชาติที่เราใช้นะคะ
จริงแล้วที่อาจารย์ได้กรุณาเล่าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทรัพยากรของเราเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรทางอาหารเนี่ยครับในทุกๆที่เนี่ยก็จะมีวิธีการในการที่จะดูแลจัดสรรในเรื่องของ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดซึ่งทางผีบ่อเกลือเนี่ยครับที่อาจารย์ได้เล่าเนี่ยก็เป็น ภาพหนึ่งที่ให้เห็นว่าในชุมชนโดยเฉพาะอย่างภาคเหนือของไทยในอำเภอบ่อเกลือนะครับมีวิธีการอย่างไรนะครับซึ่งก็มีความสอดคล้องกับพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งก็นับว่าหลังจากที่อาจารย์ได้ทำงานวิจัยนี้เสร็จแล้วก็คงได้ มาเล่าให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งว่ามีข้อค้นพบอะไรที่มีความน่าสนใจนะครับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นจากตอนนี้นะครับก็ ต้องขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาวัฒนกุลอย่างยิ่งครับและผมก็คิดว่าการเล่าเรื่องบ่อเกลือผีบ่อเกลือในวันนี้ครับน่าจะนอกจากทำให้เราเข้าใจเรื่องของ การจัดสรรทรัพยากรเห็นคุณค่าและความสำคัญของคติชนวิทยามากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย ยังเชื่อว่าจะทำให้ท่านผู้ฟังต่อไปนี้ไปหน้าเนี่ยครับคงไม่ได้ไปดูแค่หม้อต้มเกลืออย่างเดียวและคงไปดูมิติอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลที่เกี่ยวข้องกับอารักษ์บ่อเกลือที่มีอยู่ในหลายตำแหน่งของพื้นที่ บ่อเกลือตรงนั้นนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นมิติชีวิตผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับจากการไปดูเรื่องของการต้มเกลืออย่างเดียวนะครับก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์กัญญาอย่างมากๆเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่รับฟังรายการ ChulaKa-se นะครับก็สามารถรับฟังได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับทั้งผ่าน 101.5 MHz สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร FM 90.5 MHz นะครับสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร AM 711 กิโลเฮิรตซ์แอปพลิเคชัน Chula Radio Plus หรือทางเว็บไซต์ www.curadio.chula.ac.th นะครับแล้วก็ได้หวังว่าจะได้พบกับท่านผู้ฟังในสัปดาห์หน้านะครับก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์กัญญาและขอลาท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยสนุกฟังเพลินได้สาระพร้อมเสิร์ฟสดใหม่ทุกสัปดาห์กับรายการ ChulaKa-se กลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 17 น.ถึง 17:30 น.ทาง Chula Radio Plus FM 101.5 MHz และสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร FM 90.5 MHz คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อการพัฒนาที่สร้างคุณค่าของสังคม